ต่อยได้เลยนะครับเต็มที่ครับ โอ้ย เล่นการคอทั้งค่ายครับยกค่ายนี้ เอ้ย โอ้ย ชก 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 บอลปอนเบอร์สาม โอ้
หนึ่งนาทีผ่าน
โอ้ โอ้ยสักศอกไม่ได้นะ
เหลืออีกนาทีครึ่งครับ
ต่อยหมัดแล้วก็โจดาน เดิน แย่ เออเดินเข้าไปกลางต่อยหมัดแล้วก็โจดานมา
ขวางหน้าไปพี่ขวางหน้าไป
แย่แย่
หนึ่งนาที
ชก โจดานโจดาน โจดาน
เตะขวาเตะขวาพี่ เตะขวาเตะขวาไป ล็อกไปพี่ล็อกไปล็อกไป
Extend the time. Oh no. What what time?
สามนาที
พอถึงเวลาแล้วบอก โอ้ย แย่ ชก แย่ สิบ พักยก โอ้
เอาพักยกครับ
ยพักยกพักยกพักยก
ผมเล่นขวาเฉย